เทคนิค isolate นะคะ เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เรานั้นออกมาจากหลุมดำ ออกมาจากความเศร้าโศก ออกมาจากความทุกข์นะคะ หลายๆคนที่ อยู่ในภาวะซึมเศร้า สิ้นหวังนะคะ แล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เสียอกเสียใจจากการที่คนที่เรารักเนี่ยนะคะ หักหลังเรานอกใจเราคบซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าเป็นแฟนเฉยๆก็ได้นะคะ เหตุผลที่เราต้องมาทำ isolate เนี่ยนะคะ แปลว่า isolate แปลว่าการแยกนะคะ คือ เราต้องแยกให้ออกว่า นี่คือตัวเรา นั่นคือตัวเขา ย้ำอีกครั้งนะคะ ตั้งใจฟังจะได้ออกจากหลุมดำกันได้เร็วๆนะคะ นี่คือตัวเรา นั่นคือตัวเขา การกระทำของเขาไม่ได้บอกคุณค่าในตัวเรา อีกครั้งนะ นี่คือตัวเราอ่ะ ฉันคือตัวฉัน เขาคือตัวเขา การกระทำของเขาไม่ได้บอกคุณค่าในตัวเรา ท่อง นะ ถ้าอยากออกมาจากหลุมดำนะ ท่องทุกวันเลยนะ ฉันคือตัวฉัน เขาคือตัวเขา การกระทำของเขาไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าของฉัน พูดซ้ำๆ แยกให้ออก ทุกวันนี้คนที่อยู่ในหลุมดำ คนที่เป็นซึมเศร้า คนที่เป็นแพนิค คนที่ โอ้โห แบบ เหมือนไม้ยืนต้นตายอะ เราดันไม่ได้แยกไง หมายความว่าไง มันเหมือนเถาวัลย์เกี่ยวกันไปหมดเลยนะ หลายคนจะพูดว่า ครูคะ สามีเนี่ย คือโลกทั้งใบของหนู หรือต่อให้ผู้ชายก็เหอะนะ เธอคือโลกทั้งใบของผม ไม่มีใครเป็นโลกทั้งใบของใครทั้งนั้นค่ะ ไม่มีใครมีหน้าที่มารับผิดชอบเป็นโลกของเรา และก็ไม่มีสิทธิ์ที่มานั่งทับโลกของเราด้วย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมากำหนดความรู้สึกของเรา ไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข มันไม่ควรจะไปขึ้นกับการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องแฟนเรื่องความรักอย่างเดียว เพื่อนก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้องรู้สึก เฮ้ย เพื่อนไม่คบ เพื่อน ทำไมอย่างนี้ พอเราพัฒนาตัวเองจนเราประสบความสำเร็จจนเราแบบ เราเอาใจใส่การงานมากขึ้น เราไม่มีเวลาให้เพื่อน ไม่มีเวลาไปกินเหล้า ไม่มีเวลาแล้วเพื่อนไม่คบ อ่ะ แบบเนี้ย เราก็ต้องเข้าใจว่า เขาเพื่อนไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้เราอ่ะทุกข์ หรือว่าเพียงเพราะเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราต้อง isolate นึกออกไหมคะ ผู้หญิงหลายคนที่อยู่บนกองทุกข์เนี่ยนะ พอเวลาสามีนอกใจ สามีมีเมียน้อยหรือก็แล้วแต่นะคะ คุณไม่ได้แยก นะคะ คุณคิดว่าการกระทำของเขามันเกี่ยวกับคุณ คุณคิดว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะฉันน่ะเป็นภรรยาที่ไม่ดี ที่เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะเขาไม่ได้รักฉันมากพอ เพราะว่าเขาไม่รักฉัน ที่เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าฉันไม่มีค่า ฉันมันไม่ดีเอง ฉันมันคือบางทีเราดูไอ้พวกดาวพระศุกร์ไอ้ละครหลังข่าวมากเกินไปที่แบบนางเอกร้องไห้แล้วโทษตัวเองอะ นึกออกไหม มันไม่ใช่อย่างนั้น นะคะ การกระทำของเขาเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกเอง ครูทำงานตรงนี้นะ ครูย้ำไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ครูทำงานตรงนี้ครูให้การปรึกษาคน ครูฟังปัญหาของคนมา 30 ปี ครูรู้ค่ะ ให้ผู้หญิงดีให้ตายยังไงนะ ผู้หญิงหลายคนที่มาปรึกษาครูเนี่ย ดีดีโพดโพดดีแบบดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแบบเหมือนแบบนางฟ้านางสวรรค์ทำไมเธอดีขนาดนี้ สามีก็ยังนอกใจค่ะ หาเงินให้สามีใช้ ให้เงินสามีใช้เดือนละ6หลัก จริงๆ เป็นเจ้าของธุรกิจดูแลสามีอย่างดี ให้เกียรติสามี บางคนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านะไหว้ตักสามีแบบ คือเป็นดีจนแบบ แต่สุดท้ายสามีก็นอกใจ เข้าใจไหมมันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณดีหรือไม่ดี และคุณต้องเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์ก่อนคุณต้องอธิบายละเอียดให้คุณเคลียร์ความคิดคุณก่อนว่า สมมุติว่าคุณไม่ดีจริง ๆ การนอกใจก็ไม่ใช่วิธีป่ะ ไม่ใช่วิธีที่เขาจะมาทำกับคุณว่า อ๋อ คุณเป็นคนงี่เง่า คุณพูดจาไม่เพราะ เขาก็เลยนอกใจ มันใช่วิธีไหมมันไม่ใช่ถูกไหม เขาต้องบอกคุณว่าเขาไม่โอเค และถ้าเขารับคุณไม่ได้จริง ๆ คุณงี่เง่า คุณโน่นนี่นั่น เขารับคุณไม่ได้จริง ๆ เขาจะต้องมาเลิกกับคุณค่ะ บอกเลยว่า เฮ้ย เราแยกทางกันเถอะ ทางใครทางมัน ต่อไปเนี้ยฉันทนไม่ไหวอีกแล้ว ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัว สมมติคุณปรับปรุงตัวคุณก็คบกันต่อใช่ไหม แต่ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัวล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัว เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว เขาก็จะเลิก เขาก็จะหย่า แล้วเขาก็ไปเจอคนอื่น ถูกไหมคะ แต่นี่มันอะไรอะ คุณยังอยู่ตรงนี้นะ บางทีคุณไม่รู้ความผิดของคุณด้วยซ้ำไป แต่เขานอกใจคุณด้วยความที่เขาเป็น narcissist ส่วนใหญ่คนนอกใจเกือบทั้งหมดจำนวนมากเป็น narcissist ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า narcissist นั้นเอาตัวหนึ่งเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หลงตัวเองสำคัญตัวเอง ตัวเองจะต้องโลกจะต้องหมุนรอบตัวเขา และที่สำคัญที่สุดก็คือ lack of empathy คือเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจ เขาไม่เห็นใจว่าภรรยาจะรู้สึกยังไงที่เขานอกใจถูกไหมคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย devalue คุณเนี่ยมันเป็น process ทั้งหมดเลยนะถ้าเรื่องนี้ศัพท์พวกนี้คุณต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณอธิบายมาแล้วนะ คือเขาด้อยค่าคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าไอการนอกใจของเขาอะเป็นเพราะคุณ เป็นเพราะคุณงี่เง่า เป็นเพราะคุณอย่างนั้นอย่างนี้ชอบขุดเรื่องเก่า เป็นเพราะคุณขี้หึง เป็นเพราะคุณขี้ระแวง เป็นเพราะคุณ blah blah เป็นเพราะคุณถูบ้านไม่สะอาด เป็นเพราะคุณเลี้ยงลูกไม่ทุกอย่างนะคะ คุณต้องแยกให้ออกนะ การกระทำของเขาไม่เกี่ยวคุณค่าของคุณ ถ้าคุณไม่มีค่า ถ้าคุณไม่ดีจริงๆ เขาต้องเลิกกับคุณแล้วไปเจอคนใหม่ นึกออกยัง เพราะนั้นเนี่ยความไม่ซื่อสัตย์ของเขาเป็นความไม่ซื่อสัตย์ของเขา ถ้าคุณแยกได้อย่างนี้คุณจะไม่สงสัยคุณจะไม่คาใจใช่ไหมที่คุณคาใจที่คุณไปไหนไม่ได้อะต่อสมมติไม่มีลูกใช่ป่ะครูเคยแนะนำหลายหลายทุกหลายคนเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีลูกด้วยกัน แล้วเขานอกใจเขาไม่ซื่อสัตย์แนะนำให้ยุติค่ะ แนะนำให้ไปหาคนดีๆนะคะ แต่บางคนเนี่ยไม่กล้าออกไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า แต่เขารักหนูนี่ค่ะ เขาบอกว่าเขารักหนูใช่ไหมคือหนูฟังคำพูดของเขา เออ ครูย้ำทุกครั้งคนรักเราไม่นอกใจเรา ใช่ไหมและบางคนก็พยายามเหมือนกับหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะคะเข้าข้างเพื่อจะให้ตัวเองอยู่ไงก็บอกว่า ก็แต่เขาก็ไม่ไปจากหนูสักทีนี่คะอ้าว เขาไม่ไปจากเราเราไปจากเขาได้ไหมนึกออกไหมที่เขาไม่ไปจากเราเพราะอะไร ทำไมเขาจะต้องเสียหนึ่งในเมื่อเขาอยากได้สอง แล้วเขาอยากได้สองเขาไม่ได้รักทั้งสองคนคำว่ารักทั้งสองคนไม่มีอยู่จริง เพราะว่าถ้าเขารักใครคนใดคนหนึ่งเขาจะไม่ทำให้คนคนนั้นช้ำใจจ้ะ ฟังไว้นะลูกผู้ชายที่บอกว่ารักทั้งสองคนไม่ได้รักใครเลยค่ะมันรักตัวมันคนเดียวค่ะ ถ้าเขารักใครสักคนหนึ่งมากพอถ้าเขารักหนูมากพอเขาจะไม่นอกใจหนูและถ้าเขารักผู้หญิงคนใหม่มากมากพอเขาจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นตกที่นั่งเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดของผู้มนุษย์คนหนึ่งมนุษย์เพศหญิงคนหนึ่งคือการเป็นเมียน้อย แค่พูดเบาๆก็เจ็บแล้วค่ะว่าเมียน้อยเนี่ย อับอายขายขี้หน้าแบบสังคมไม่ยอมรับกฎหมายไม่ยอมรับ ฟ้าดินไม่ยอมรับ ถูกไหมคะถ้าเขารักผู้หญิงคนนั้นเขาจะไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อยจำไว้นะผู้หญิงทั้งหลายที่เขาบอกว่าเธออยู่ในที่ของเธอเออทำไมคุณต้องอยู่ในที่ของคุณทำไมคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนอย่างนี้ไม่ได้รักใคร และการกระทำของเขาไม่ได้บ่งบอกคุณค่าของคุณ เขานอกใจ ก็แสดงว่า เขา เป็นคนที่ไม่ได้รักใครจริงจังเลย เพราะนั้นอย่าไปฟังคำที่บอกว่าเขารักเราหรือเขาบอกเลือกลูกเมียเลือกลูกเมียต้องไม่มีเมียน้อยไง ยังไงเขาก็เลือกคุณเนี่ยเขาบอกว่า มันมีเคสหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับครูว่า เขาบอกว่าเขาคบกับอีนั่นเล่นๆเขาก็แค่เล่นๆของฟรีของฟรีมันแค่เล่นๆไม่คิดจริงจังกับอีนั่นหรอก อ้อเหรอแล้วมันเป็นเหตุผลที่ชอบธรรมตกลงหนูยอมรับได้เพียงเพราะว่าสามีบอกว่า ไม่ได้จริงจังกับอีนั่นหรอกขอโทษนะคะอันนี้เจ็บนิดนึงนะเขาไม่ได้จริงจังกับเธอเหมือนกันค่ะ นึกออกไหมเขาไม่ได้จริงจังกับเมียน้อยเขาพูดอย่างนั้นว่าเมียน้อยเป็นของฟรีไม่ได้จริงจังกับเมียน้อยเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเมียหลวงด้วยค่ะเพราะถ้าเขาจริงจังกับเมียหลวงเขาจะไม่มีเมียน้อยค่ะและถ้าเขาจริงจังกับเมียน้อยเขาก็จะไม่มีเมียหลวงค่ะเขาจะเป็นมีเมียใหม่ไปเลยคือเขาจะต้องเลิกกับคุณไปเลยดังนั้นคนคนนี้ไม่ได้จริงจังกับใครสักคนหนึ่ง ไม่จริงจังกับใครเลยเป็นคนโลเลเป็นคนเหลาะแหละเป็นคนไม่เอาถ่านไม่ได้ความอย่างเงี้ย แล้วบางทีเราอยากได้กลับมาบางทีครูก็จะงงเหมือนกันว่าอยากได้กลับมาเพื่อ บางคนก็บอกว่าเพื่อลูกนะ ถามลูกหรือยังอันนี้อันดับนี้คือเด็กบางคนโตแล้วเด็กสมัยนี้ไม่โง่นะเด็กวัยรุ่นเนี่ยโตแล้วมันยังพูดกับหลายคนบอกครูแล้วครูที่บอกให้แม่หนูอย่าหย่าไปสิรำคาญนะหนูก็ไม่อยากมีพ่อแบบนี้เขาใช้คำหยาบคายกับพ่อเขาเขาด่าพ่อเขาจนแบบโหถ้าเป็นคนสมัยก่อนนี่กลัวเลยนะกลัวนรกเลยนะ เขาบอกว่าพ่อชั่วๆอย่างนี้หนูก็ไม่อยากได้นะ ทำไมแม่จะให้พ่อกลับมาอยู่นั่นแหละหนูอายเขาที่พ่อหนูมีเมียน้อยคือเด็กบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะได้แต่คุณก็อ้างว่าอยู่ เพื่อลูกเพราะการอยู่เพื่อลูกเนี่ยอันนี้ต้องถามลูกก่อนถ้าลูกเขายังอยู่ในเขาเรียกนะความเปราะบางครูเคยเจอบางเคสที่ต้องอยู่เพื่อลูกจริงๆคือผู้หญิงไม่ได้รักสามีแล้วล่ะเพราะว่าสามีนอกใจขนาดนี้ใครจะไปรักใช่ไหม ลูกแค่ 4-5 ขวบ แล้วลูกสาวติดพ่อมาก รักพ่อมาก พ่อเป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ย ครูก็เลยบอกภรรยาบอกว่าอย่าไปพูดถึง อย่าไปพูดให้เด็กเสียใจนะคะ เดี๋ยวเด็กมันโตขึ้น คือตอนนี้ให้เด็กเขามีความสุขเขาไป เดี๋ยวเด็กเขาโตขึ้นน่ะ เขาจะรู้ผิดชอบชั่วดี นะ เป็นผู้ใหญ่คนนี้เขาจะรู้เองว่าใครน่านับถือ ใครน่าสมเพชเวทนา ใครน่าทุเรศ เด็กจะรู้เอง ไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปทำให้เด็กช้ำใจนะคะ ไอ้อย่างเงี้ยคืออยู่เพื่อลูกจริงๆ คืออยู่เพื่อลูกต้องอยู่ให้ลูกสบายใจสิจ๊ะ ถ้าคุณอยู่เพื่อลูกแล้วคุณร้องไห้แบบโอ้โหแบบสุดลูกเห็นสงสารแม่ทำไมพ่อชั่วทำกับแม่ขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่เพื่อลูก อันนี้คืออยู่ทรมานลูก อันนี้ก็ต้องมาดูว่าคนส่วนใหญ่ที่บอกว่าอยู่เพื่อลูกอะพอถ้าครูคุยไปคุยมาครูขอโทษนะครูตรงๆนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่มีทางไป คือตัวเองไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเนี่ยนะแล้วคุณก็บอกอยู่เพื่อลูกคุณอยู่เพื่อลูกนะสุดท้ายลูกนะเอาจริงลูกโตขึ้นลูกก็ไปค่ะลูกก็ไปมีชีวิตของเขาค่ะอาจจะไปแต่งงานหรือว่าอาจจะไปใช้คือเขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่บ้านที่พ่อแม่เป็นแบบนี้พ่อทำร้ายแม่บ้านที่มันไม่ใช่บ้านอีกต่อไป บ้านที่มันไม่ใช่ home บ้านที่มันเป็นแค่ house ครูเคยบอกนะความแตกต่าง2คำนี้นะคะ home กับ house มันต่างกันตรงที่ว่า house คือเป็นคำที่เรียกสิ่งปลูกสร้างคอนโดบ้านเนี่ยเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นแบบเนี้ย house ถ้าเป็นบ้านคนอื่นเราก็เรียกว่า house ใช่ไหม แต่คำว่า home H O M E home คือบ้านเนี่ยนะหมายถึงจริงๆบ้านเป็นความรู้สึกบ้านมีจิตวิญญาณถ้าบ้านไม่เป็นบ้านแล้วเนี่ยนะคะครอบครัวไม่เป็นครอบครัวคือ ใช้คำว่าครอบครัวแต่ในนามแต่จริงๆแล้วมันไม่มีครอบครัวอยู่มันไม่ใช่ safe zone มันไม่ใช่เป็นที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วคุณจะอยู่ด้วยความทุกข์แบบเนี้ยแล้วคุณไม่ได้ทุกข์คนเดียวนะลูกคุณก็ทุกข์ส่วนสามีคุณทุกข์ไหมไม่ทุกข์หรอกคนแบบนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรถ้าเขานอกใจแล้วเขาเห็นแก่ตัวเกินกว่าที่เขาจะมานั่งทุกข์เขาไม่รู้หรอกว่าคุณทุกข์นะคะจนกว่าโน่นน่ะแก่ตัวไปจนไม่เหลือใครแล้วลูกก็ไม่เอาเมียก็ไม่เอานะเจ็บป่วยโรคเรื้อรังนะตายอย่างโดดเดี่ยวเยอะแยะไปจริงๆหลายคนที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าระหว่างนี้ที่คุณอยู่อ่ะ คุณจะอยู่แบบอยู่ในหลุมดำไม่ได้เพราะคุณอย่าลืมนะว่า แม่เป็นแหล่งพลังงานของบ้านครูบอกหลายหนแล้วแม่คือแหล่งพลังงานของบ้านถ้าคุณทุกข์ลูกทุกข์ นะพลังงานสีอะไรลูกก็ได้รับสีนั้นคุณเป็นตัวจ่ายพลังงานคุณเป็นเหมือนภรรยาหรือว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือน power bank ของบ้านเพราะฉะนั้นถ้า power bank มันพังตัวเองไม่เก็บแบตแล้วมันจะเอาแบตที่ไหนไปลูกก็จะไม่มีกำลังใจลูกก็จะ ผลการเรียนตกลูกก็จะโศกเศร้านะคะเพราะว่าแล้วเขาไม่รู้จักแหล่งพลังงานที่ไหนพ่อก็ไม่ได้ความห่วยแตกไปติดผู้หญิงไม่รู้จักโตแม่ก็มานั่งร้องห่มร้องไห้แบบนี้อีกไม่ได้เพราะนั้นคุณต้อง isolate isolate คือคุณต้องแยกว่าคุณคือคุณคุณคือผู้หญิงที่เป็นมนุษย์แม่คุณเป็นแม่คนหนึ่งสมมติว่ามีลูกนะถ้าคุณต้องอยู่นะคุณต้องแยกว่าให้ได้ว่าไม่ว่าสามีคุณจะชั่วจะเลวยังไงคุณ จะต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขาหมายถึงทางจิตใจนะ ความชั่วที่เขาทำเขาจะได้รับเองทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองจำไว้นะทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองไม่ต้องมาพูดว่าเป็นเพราะหนูอย่างนั้นเป็นอย่ามาเป็นเพราะหนูอย่างนั้นเราแยกให้ได้เราอย่าเอากรรมเขามาอย่าไปบอกเขาว่าเขาไม่รักหนูแล้วหนูไม่มีค่า กรอไปดูตรงหัวเทป <laughs> พูดว่าเทปไม่ใช่เทป ตรงหัวคลิปที่ครูบอกว่า เขาคือเขา เราคือเรา การกระทำของเขาไม่ได้เกี่ยวสัมพันธ์อะไรกับคุณค่าของเรา แยกให้ออก อย่าให้เขาเป็นโลกทั้งใบของเรา เขาไม่ใช่โลกของเราอีกแล้ว เขาไม่เราอย่างโง่นะ เขาไม่รักเราแล้ว เขาเหลือรักเรา5 หรือ10เราไปให้เขา90เราขาดทุน ไม่ต้องรักแต่ไม่ต้องหย่า ถ้าหย่าไม่ได้นะ ถ้าหย่าได้หย่านะ ถ้าไม่ติดเรื่องลูก ถ้าติดเรื่องลูก ถ้าหย่า ให้เราหยุดรัก สะกดจิตนะบางคนจองเวลาครูมาสะกดจิต ให้เราเห็นเขามองเขาแล้วเรารู้สึกเฉยเฉยหรือเรามองเราสะกดตัวเองก็ได้ ให้เรามองเขาเราบอกว่าเราอย่าไปไฮไลท์เขาส่วนใหญ่ที่เราเป็นทุกข์อยู่เพราะเราไปไฮไลท์เขาหมายความว่าไงไปทำให้เขาสำคัญเอาไฟฉายไปส่องเอาแสงไปส่องเขาว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว คนทุเรศแบบนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้ละจ้าหนูต้องลุกขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณเล่นบทเหยื่อไม่ได้แล้ว คุณต้องลุกขึ้นมานำทัพนะคะนำทัพเพื่อใคร อันนี้เพื่อลูก ถ้าคุณทำเพื่อลูกจริง ๆ คุณต้องไม่โศกเศร้า คุณรู้ว่าคุณเศร้าโอเค แต่คุณต้องไม่โศกเศร้าอีกต่อไป คุณต้องลุกขึ้นมาจริงๆ เช็ดน้ำตาลุกขึ้นมา ยืนอกตั้งหลังตรงตัวตรงนะแล้วบอกว่าต่อไปนี้แม่จะทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ที่สุด ถึงแม้ว่าพ่อมันจะห่วยแตกยังไงก็ตาม คุณต้องลุกขึ้นมา คุณต้อง isolate คุณต้องแยกให้ได้ว่า ทวนอีกครั้ง เขาคือเขา คุณคือคุณ การกระทำอันชั่วร้ายโง่เขลาของเขาไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าของคุณ ไม่ได้ลดทอนคุณค่าของคุณ คุณต้องลุกขึ้นมาสร้างคุณค่า สร้างพลังงานและเป็นแหล่งพลังงานให้ลูกดูแลลูกให้ดีที่สุดอย่างสุดความสามารถครูฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ต้องการอ่านสะกดจิตลืมไม่ให้รักนะ ต้องการที่จะ move on นะคะ ต้องการกำลังใจ จองเวลาเปิดไพ่พูดคุยปรึกษานะคะเยียวยา แอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ 0897456111 ค่ะ